aswA รีวิววันนี้นะครับจะนำเสนออีกหนึ่งโปรเจกต์ของนาฬิกา Count Up นะครับจับเวลา เดินหน้านะครับสำหรับการใช้งานในโรงงานนะครับ ซึ่งจะมี terminal สำหรับให้มี Input นะครับ Contact Switch เข้ามาแล้วก็มี Output ออกไปนะครับ สำหรับโมเดลนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาจับเวลาตัวเลขสูง 6 นิ้วนะครับ 4 หลักนะครับ ความสูงของกล่องนะครับ 21 ความยาว 65 เซนติเมตรนะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วยตัวนาฬิกานะครับ 6 นิ้วนะครับ 4 หลักนะครับ ความสูง 21 นะครับ ความยาวที่ 65 เซนติเมตรนะครับ พร้อมทั้งตัวมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับ เป็นไฟป้อนให้กับตัวนาฬิกานะครับ โดยทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น terminal นะครับสำหรับที่จะ มี Input เข้ามานะครับ ขาที่ 1 ขาที่2นะครับก็จะเป็น Start นะครับ ขาที่ 3 ที่ 4 ก็จะเป็น ตัว Reset นะครับ และขาที่ 5 ที่ 6 ก็จะเป็น Output ออกไปนะครับ แล้วก็จะมีรูสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ด้านข้างนะครับ สำหรับปุ่ม 4 ปุ่มด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการตั้งค่าความสว่างนะครับ ของหลอด LED แล้วก็ตั้งค่านะครับ จับเวลานะครับว่าจะตั้งกี่นาทีกี่วินาทีนะครับ จะให้เดินไปถึงเวลานั้นๆนะครับ โดยจะประกอบด้วยปุ่ม 4 ปุ่มนะครับ ปุ่ม OK นะครับ สีเหลือง ปุ่ม Up สีน้ำเงิน ปุ่ม DN สีเขียว และปุ่ม Escape สีแดงนะครับ ในการใช้งานปุ่มด้านหน้านะครับ เมื่อกดปุ่มสีเหลืองนะครับ โหมดของ BR จะ ปรากฏขึ้นมา BR ก็คือความสว่างนะครับ สามารถกดปุ่ม Up และ DN นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มและลดความสว่างของหลอด LED ได้ตามต้องการถึง 10 ระดับนะครับ สมมติว่าเราต้องการระดับที่ 4 นะครับ เราก็กดปุ่มโอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ ตัวเลขที่กระพริบนั่นก็คือจะให้เราตั้งเวลานะครับ ว่าเราต้องการจะนับเวลานะครับไปกี่นาทีนะครับ สามารถจะตั้งได้นะครับ ถึง 99 นาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราจะให้ตั้งไปให้เวลาเดินไปถึงนาทีที่เท่าไหร่ นะครับ และเมื่อได้นาทีที่ต้องการเราก็กดปุ่มโอเคข้างบนนะครับ แล้วก็จะให้ตั้งวินาทีนะครับ วินาทีแล้วก็กดปุ่ม up ปุ่ม down DN ตามต้องการนะครับ และเมื่อได้เวลาที่ต้องการเราก็กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นโหมด OT นะครับ Output Time นะครับ Output Time นี้นะครับก็คือว่าเมื่อ ถึงเวลาเป้าหมายแล้วจะให้ Output นะครับมีสัญญาณออกไปนานกี่วินาทีนะครับ ก็สามารถจะตั้งได้ตรงนี้นะครับ ว่าจะให้ 1 วิ 2 วิ 3 วิก็แล้วแต่นะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 60 วินาทีนะครับ อันนี้เป็น output time นะครับ และเมื่อได้ output time แล้วเราก็กดปุ่มโอเคนะครับ หน้าจอก็จะเป็น 00 พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับรายละเอียดการ operate ทางด้านหลังของ terminal นี้นะครับ ก็คือขา 1 ขา 2 นะครับ ก็จะเป็น contact เข้ามานะครับ ถึงจะมีการ start นะครับ ให้นาฬิกาเดินนะครับ แต่เมื่อไม่มีการ contact สัญญาณเข้ามาก็จะเป็นการ stop นะครับ ส่วนขา 3 ขา 4 นะครับ ก็คือการ reset นะครับ เมื่อมี contact เข้ามานะครับ คู่นี้ก็จะ ทำการ reset นะครับ ให้หน้าจอกลับไปเป็น 00 นะครับ พร้อมกับที่จะเริ่มใช้งานในรอบต่อไปนะครับ และสำหรับขา 5 ขา 6 นะครับ ก็คือ output นะครับ เป็นการ contact นะครับ เป็น output ออกไปนะครับ เพื่อที่จะ เป็นสัญญาณออกไปในกรณีที่เมื่อถึงเวลาเป้าหมายแล้วนะครับ output ออกไปกี่วินาทีเราก็สามารถจะเซตได้นะครับ คราวนี้เราจะมีชุด demo นะครับสำหรับสาธิตการใช้งานนะครับ โดยที่ สวิตช์ตัวนี้นะครับ ผมจะให้เป็นตัว start กับ stop นะครับ คู่แรกนะครับ โดยถ้ามีสัญญาณเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็นาฬิกาก็จะเริ่มเดินนะครับ และถ้ามีสัญญาณ ตัดออกไปนะครับ ก็นาฬิกาก็จะหยุดนะครับ อันนี้ start stop นะครับสำหรับในคู่แรก และในคู่ที่2นะครับก็จะให้เป็นสวิตช์แบบนี้นะครับสำหรับเมื่อมีสัญญาณเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีการรีเซ็ตนะครับ กลับไปเป็น 00 ทันทีนะครับ และสำหรับตัว demo คู่ที่ 3 นี้นะครับ ก็คือจะเป็น output ออกมานะครับ ที่ไฟแดงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า output time ก็จะได้ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ คราวนี้เราจะมาลองใช้งานกันนะครับ โดยอย่างที่แจ้งไว้นะครับว่านี่คือขา 1 ขา 2 นะครับ start stop นะครับ แล้วก็สวิตช์นี้ก็คือขา 3 ขา 4 นะครับ reset นะครับ แล้วขา 5 ขา 6 นะครับ ก็จะมาเข้าไฟแดงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลกันนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะทดลองตั้งเวลากันก่อนนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ก็จะให้ตั้ง BR bright นะครับ ความสว่างเราก็ตั้งไป แต่ถ้าตั้งแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็กดโอเคผ่านไป เดี๋ยวผมจะทดลองตั้งนะครับ นาทีผมให้เป็น0นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ตั้งสัก5วิก็พอนะครับ จะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้ว output time ผมจะให้เป็น 2 วิก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ที่เราตั้งก็เรียบร้อยนะครับ โดยเราตั้งไว้นะครับ การทำงานทั้งหมดนะครับ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ output time คือ 2 วินะครับ แล้วก็เวลาก็จะเดินต่อ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ถ้าเรา start นะครับ นะเวลาก็จะเดินไปนะครับ ถึง 5 วินาที เมื่อถึง 5 วินาที output time จะมาตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟแดงติด 2 วินาทีแล้วก็ดับไป แต่เวลาก็จะเดินต่อนะครับ แล้วเราก็มา reset นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะกลับไป แต่เห็นไหมครับ เนื่องจากเรา reset ก็จริง เป็นศูนย์แล้ว เวลาก็จะเดินออกต่อทันที เพราะว่าตัว contact ขา 1 ขา 2 นั้นยังเป็น start อยู่นะครับ อันนี้เวลาก็ยังเดินต่อไป ต่อให้มีสัญญาณ reset เข้ามาอีก เห็นไหมครับ สัญญาณที่ start ก็ยังค้างอยู่ ก็จะเดินต่อไปครับ เมื่อถึงเวลาเห็นไหมครับ output มา 2 วินะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ สมมุติเรา reset นะฮะ เวลาก็เดินไปนะครับ เมื่อถึงเป้าหมาย 5 วิ เห็นไหมครับ output time 2 วินะฮะ ก็จะดับที่วิที่ 7 นะครับ คราวนี้ เมื่อเวลาผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ stop เมื่อ stop เวลาหยุดแล้วนะครับ reset กลับไป เวลาก็เป็นศูนย์แล้วก็พร้อมที่จะทำงานในรอบใหม่นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะทดลอง ให้ output time นั้น ยาวนานขึ้นอีกหน่อยนะครับ สมมุติว่า 5 วิเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโอเคผ่านไป output time ผมจะให้เป็น 10 วิเลยนะครับ แล้วก็ลองกดโอเคนะครับ จับเวลาทั้งหมด 5 วินะครับ output time 10 วินะครับ รอบนี้ คราวนี้เราจะมาดูผลกันนะครับ ก็คือถ้ารอบนี้ มีสัญญาณเข้ามานะครับ พอถึง 5 วิเวลาเป้าหมายแล้วเห็นไหมครับ output time จะเป็น 10 วิใช่ไหมครับ ก็จะไปถึงวินาทีที่ 15 เลยกว่าไฟจะดับ นะอันนี้ก็จะเป็นผลของรอบนี้นะครับ คราวนี้เราจะลองอีกทีนะครับ ถ้าเรามีสัญญาณเข้านะครับ ยังไม่ถึง 5 วิแล้วเรา ไม่มีสัญญาณเข้าก็จะเป็นการ stop ไปนะครับ และถ้ามีสัญญาณเข้ามาใหม่ ก็เวลาก็เดินต่อนะครับเพื่อถึงเวลาเป้าหมาย output time ติดนะครับ ติดก็คือติดไป 10 วินะครับ ถึงวินาที 15 แต่ถ้าระหว่างนั้นเราไปกด stop นะครับ การ stop นะครับ ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังก็จะเป็นการ หยุด output time ไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือว่า ลบตรง output time ไปนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ต่อให้มีสัญญาณเข้ามาใหม่ เห็นไหมครับ นาฬิกาเดิน output time ก็จะถูกหยุดไป เพราะจริงๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการถือว่าเลยเวลาเป้าหมายไปแล้ว ก็จะถือว่าถ้าคุณมาหยุด ตรงนี้หยุดในช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าจะ เป็นช่วงเวลาที่ตั้ง output time ไว้ยาวแค่ไหน การหยุด stop เวลาก็ถือว่าเป็นการ stop output time ไปด้วยแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของนาฬิกาจับเวลา Count Up นะครับ ในกรณีของโปรเจกต์นี้ก็คือเมื่อมีสัญญาณเข้ามานะครับนาฬิกา start เดินหน้าไป เมื่อไม่มีสัญญาณเข้ามานาฬิกา stop นะครับ มีสัญญาณเข้านาฬิกาเดินนะครับ เมื่อถึงเวลาเป้าหมาย output time สามารถตั้งได้นะครับ กี่วินาที แล้วก็ให้ output time สามารถแสดงผลได้นะครับ ตามที่เราต้องการ เมื่อไม่มีสัญญาณนะฮะนาฬิกาหยุด และ reset ก็สามารถกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ